หนู หนู ไม่มาเก็บขยะดึกดื่นเงี้ย ฮะ
เออ เก็บขยะเฉยๆค่ะ
ทำไมมาเก็บดึกงี้นี่มันตี 3แล้ว พ่อแม่หนูอยู่ไหนเนี่ย
หนูเก็บ
หนูดูนะมันทางมันเปี่ยวไม่มีรถผ่านเลยหนูมาเก็บขยะอย่างเงี้ยมันอันตรายรู้เปล่า
หนูเก็บขยะไปขายเฉยๆค่ะเดี๋ยวก็ไปแล้วค่ะ
แต่เอ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่ไม่ได้ทำอะไร เก็บไปขายแล้วพ่อแม่หนูอยู่ไหนไม่ทำไมไม่ดูหนูเลยเหรอ
หนู
ผู้ปกครองหนูอยู่ไหนเนี่ยอยู่กับใครเนี่ย
อยู่ที่บ้านค่ะ หนูเก็บไปช่วยแม่นั่นแหละค่ะ
อ้าว
แม่หนูไม่ได้ว่าอะไร
แม่เป็นอะไรอ่ะ ทำไมแม่ไม่ออกมาเก็บเองอ่ะ
แม่หนูมาไม่ได้แม่หนูทำงานไม่ได้ค่ะ ต้องทำ
หรอ แล้วแม่เป็นไร
แม่เป็นอัมพาตค่ะ
อ้าวเหรอ
แม่เป็นอัมพาต
แล้ว
ตอนนี้พิการแล้วอะ ตอนนี้แม่พิการแม่เดินไม่ได้
แล้วหนู เก็บแบบนี้มานานยังเนี่ย
สักพักแล้วค่ะ ตั้งแต่น้องเริ่มคลอด หนูต้องเลี้ยงน้องอีกคนนึงอะ แล้วแม่ก็เป็นพิการอีกแล้วหนูไม่รู้ทำยังไงอะหนูก็ต้องทำงาน
อ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน
หนูก็ต้องทำงานเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงน้องอีกคนนึงอะ
ค่อยๆคุยกันเออ เดี๋ยว พี่จะช่วยไงดีวะ แล้วบ้านหนูอยู่ไหนลูก หืม
หนู
อยู่ในซอยเนี่ยนะแล้วหนูเดินมาเนี่ยนะแล้วหนูก็ต้องเดินกลับเนี่ยนะ โหโคตรไกลเลยหนู
หนูเดินอย่างนี้ทุกวันค่ะพี่ไม่เป็นไรหนูต้องทำหนู
เอ้ยใจเย็น
แต่หนูไม่ทำแล้วใครจะทำอ่ะ
ไม่พี่กำลังหาวิธีช่วยหนูอยู่เพราะอันเนี้ยหนู เอาพี่ไม่ได้นะแต่หนูเข้าข่ายเด็กยากไร้เลยนะซึ่งมันมีพวกมูลนิธิที่แบบ ช่วยเหลือหนูอยู่ด้วย ทีนี้พี่ก็เลยอยากจะดูอยากจะทราบข้อมูลไงว่าแบบ บ้านหนูอยู่ไหนแล้วหนูอยู่กับที่บ้านมีกี่คนอ่ะมีที่บ้านมีกี่คน
มีหนูมีแม่แล้วก็มีน้องน้องหนูยังเล็กอะพี่
เออพี่เข้าใจพี่เข้าใจน้องอายุเท่าไหร่
น้องหนูเพิ่งคลอดได้ไม่กี่เดือนเองอะ
อ้าวนั่น
พอน้องคลอดแล้วแม่ก็มาเป็นอัมพาตอีกอะ
อ๋อนี่แม่เพิ่งเป็นอัมพาตเลยใช่ไหม
หนูไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไร
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนี่
หนูทำยังไงอะพี่
เอางี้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 เดี๋ยววันนี้หนูไม่ต้องเก็บขยะแป๊บนึงนะพี่ก็ไม่ได้รวยอะไรนะแต่แบบ อันนี้พี่ให้เป็นทุนการศึกษา หนูรับไว้เถอะ ไม่หนูรับไว้แล้วเดี๋ยวหนูกลับบ้านเลยเดี๋ยวพี่พาไปส่งบ้านด้วยแล้วเดี๋ยวพี่จะติดต่อกับแม่ว่า จะหาวิธีช่วยเหลือ หนูรับไว้หนูรับไว้รับไปเลย เออเดี๋ยวพี่หาได้เยอะกว่านี้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรเป็นทุนการศึกษาลูก ไปขึ้นรถมาเดี๋ยวพี่พาไปหนูบอกทางพี่ว่าบ้านอยู่ไหน
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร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 ลูกไม่เป็นไรไปขึ้นรถมาเดี๋ยวพี่พาไปส่งบ้าน
หนูเดินกลับเองก็ได้
แล้ววัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาขึ้นรถเลยเดี๋ยวพี่ไปส่งมันแค่นี้เองนี่แล้วเดี๋ยวพี่ซอยมันเปี่ยวด้วยเดี๋ยวพี่พาไปส่ง แล้วเดี๋ยวพี่หาวิธีช่วยหนูมาขึ้นรถมา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่ไม่ทำอะไร มาขึ้นรถมา เออ
ขอบคุณค่ะ
ไปทางไหนนี่เหรอ ได้ได้